สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่า วัดป่าสว่างบุญเนาะนี่เรามาถ่ายเจดีย์เก่าให้ดูก่อนนะ ตรงนี้มันจะมีเจดีย์ห้าร้อยยอดอยู่ นี่เรามาดูตรงนี้น่าจะเก่าแก่นะ ก็คือน่าจะเป็นของดั้งเดิม ดูอิฐดูอะไรแล้วมันเป็นเหมือนอิฐสมัยเก่าอะ่ะ และก็มีพระพุทธรูป อยู่ล้อมรอบ สวยงามมากครับผม วัดป่าสว่างบุญ นี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับ ดูพระพุทธรูปเนาะนี่ดูมีป้ายเขียนไว้ว่าอะไรนะ เชิญกราบนมัสการพระสัจจะเจดีย์สร้างเสร็จภายในหนึ่งวันนะนี่นี่นี่ดูป้ายอ่านป้ายชัดๆเนาะนี่กราบนมัสการพระสัจธรรมเจดีย์สร้างเสร็จภายในหนึ่งวันผู้ใดปรารถนาความสำเร็จ ให้ตั้งสัจจะและอธิษฐานจิตจะได้ในสิ่งที่สมความปรารถนาเนาะไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะสร้างเสร็จภายในหนึ่งวันสำหรับตรงนี้เป็นเจดีย์ห้าร้อยยอดเนาะที่โดยล้อมรอบฝั่งอ่ะจะสวยงามแล้วก็มีเจดีย์ทั้งหมดห้าร้อยยอดก็คือ ที่โดยล้อมรอบทั้งหมดมีห้าร้อยเขาเรียกห้าร้อยอะไรอ่ะนะแต่ก็เรียกห้าร้อยยอดที่โดยป้ายที่เขียนไว้นั่นแหละเนาะนี่ครับสวยงามโอเคครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูพระนอนข้างบนเนาะว่าจะเป็นยังไงมั่งตอนนี้เราอยู่ด้านล่างแล้วเราขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่เป็นพระดูความสวยงามครับเนี่ยตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลยพระพุทธศรีหไสยาสน์ความยาวสองร้อยเก้าเมตรเนาะยังสร้างไม่เสร็จเลยนี่ดูความอลังการนี่ตรงนี้ก็น่าจะสร้างเป็นเจดีย์นี่บางส่วนก็เสร็จแล้วลงสีแล้ว บางส่วนก็ยังจะเริ่มก่อสร้างอยู่
ครูบาอาจารย์ก็เคย
เป็นที่กราบไหว้บูชาเนาะมีลูกนิมิตมี พระพุทธรูปปาง ปางต่างๆนะ ก็สวยงาม แวะมาเที่ยวได้นะครับวัดสว่างบุญอยู่ เลยอำเภอบ้านนามานิดนึง สวยงามมากเลยครับผม นี่มีหงส์ด้วย อ๋อฝั่งนู้นกำลังนำสวดเนาะ นำสวดคือว่าญาติโยมมาปฏิบัติธรรม โอเคครับคลิปนี้ก็สำหรับวัดสว่างบุญก็ มีเพียงแค่นี้เนาะ คอยติดตามคลิปหน้าต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ